และนี่คือหนุ่มที่หล่อที่สุดของงานนี้เก่งมากสู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้นะและขอบคุณน้องกัฟมากๆเลยทำให้พี่ได้มีอาหารเย็นกลับบ้านวันนี้
โอ้ ครับผมยินดีมากครับ
เพราะว่าแฟนคลับน้องกัฟเนี่ยดูแลดีมากๆเอาของมาให้ทีมงานเอาเป็นเขาเรียกว่า food support
ใช่ครับ
น้ำเครื่องดื่มขนมหวานชูกำลังทุกอย่างอ่ะขอบคุณนะน้องกัฟ
ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับแล้วครับเพราะเขาเป็นคนแบบจัด food support มาให้ขอบคุณสำหรับ food support ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานนี้หรือว่างานอื่นๆนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผม
เขาบอกว่าวันที่น้องกัฟมาช่อง3วันแรกอะตึกมาลีนนท์แตกมีรถที่ต้องขนของอะของที่เอามาให้น้องกัฟอะต้องสั่งรถอะโทรมา6ล้อ10ล้อมาขนของน้องกลับอะใช่ไหม
จริงเหรอ
ก็ประมาณนั้นครับแต่เป็นรถกระบะมาขนครับ
คือของของน้องที่เอาออกมาจากบูมาตั้งแต่เช้าตอนน้องยังไม่มาแฟนคลับมาเตรียมเอารถกระบะที่มันเป็นแบบเหมือนตู้เหล็กข้างหลังอะ
อืมครับ
ตั้งหลายคันขนของมาให้คือเป็นยังไงเรารู้สึกยังไงบ้างว่าแบบมาลีนนท์แตกเลยกับการต้อนรับเข้าสู่บ้านใหม่ของช่อง3
คอนเทนเนอร์เหรอ
ใช่คือเราก็ไม่คิดว่าพี่ๆแฟนคลับเขาจะตอบรับดีกันขนาดนี้นะครับเพราะว่าอย่างบางคนอย่างเงี้ยเรามาตึกมารินนท์วันนั้นประมาณ7
ค่ะ
โมงแต่พี่ๆเขามาแบบตี
ค่ะ
5 6 โมงกันแล้วครับคือแบบ
โหเขามารอรับ
ใช่เขาเหมือนกับอยากมาคอยส่งเราคอยแบบ คอยอยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ยครับ
ก็คือมาแล้วไม่ได้แบบว่ามาไม่เป็นระเบียบนะน่ารักมากๆเข้าแถว
ใช่
ในช่วงแบบว่าโควิดอะไรแบบนี้ด้วยแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างกับการเตรียมตัว
เหมือนเป็นการซ้อมใหญ่ครับผมก่อนวันงานวันหนึ่งครับก็คือพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้ก็ซ้อมไปได้ประมาณ 50% แล้วครับ
อืม
เหลือประมาณ 50% น่าจะซ้อมครบทุกโชว์แล้ว
ก็คือจริงๆอ่ะเขาจะซ้อมเสร็จอยู่แล้วถ้าเราไม่มาสัมภาษณ์เขาก่อน
อ๋อ
เขาก็จะซ้อมเสร็จ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
<laughs> ถามนิดนึงว่าแล้วที่มาที่ไปของโปรเจกต์เนี้ยมันเริ่มมาได้ยังไง
เหมือนกับเป็นการเปิดตัวแอปพลิเคชันของทางช่อง 3 ด้วยนั่นคือแอปพลิเคชัน3 plus Premium ครับผมก็เลยถือโอกาสรวมเปิดตัวพร้อมผมไปเลยเป็นจัดเป็นงานคอนเสิร์ตแบบนี้ไปเลยครับก็อย่างคอนเสิร์ตนี้ก็จะเป็น
อืม ค่ะ
live streaming ครับผมก็จะอยู่ในแอปพลิเคชัน3 plus นั่นแหละครับ
โปรเจกต์นี้ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ มากๆของเราเรากดดันไหมกับการที่เราแบบเหมือนเราต้องรับอะไรมาเยอะมาก
กดดันเพราะว่ากลัวตัวเองทำไม่ได้มากกว่าครับผมเพราะว่าพี่ๆทุกๆคนรอบๆข้างผมก็คือคอยให้กำลังใจคอย support เราอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่กดดันที่สุดก็เป็นตัวเราเองนั่นแหละครับกลัวแบบพอไปโชว์จริงๆแล้วแบบเราพลาดอะไรอย่างเงี้ย
แอบได้ยินมาว่ากัฟเดี๋ยวมันจะมีละคร2เรื่องแต่เรื่องหนึ่งที่คือมาแรงมากเรื่องนี้ คุณชายคุณจะเป็นคุณชายอะไรอ่ะคุณบอกได้หรือยังอ่ะ
สรุปผมเป็นคุณชายเหรอครับ
หรือจะเป็นเจ้าชายของพี่ล่ะ
อุ้ย
ถามจริงเครียดไหม
ก็เครียดครับเพราะว่ามันก็มีเพลงที่แบบเป็นเพลงสากลด้วยเช่นแบบเพลงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยอังกฤษด้วยก็จะยากเพราะมันไม่ใช่ภาษาเราด้วยครับ
เกาหลีอะเนาะเห็นบอกว่าผู้จัดการบอกคือทำกันบ้านหนักอะต้องไป
ต้องไปนั่งแกะ
แปลเพลงเกาหลีแกะเพลงเกาหลี
ใช่
คาราโอเกะอย่าง
อะไรอย่างเงี้ย
ครับเราต้องไปนั่งแบบนั่งขีดคือแบบถ้าเกิดสมมุติเราเขียนเป็นปืดอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะอ่านยากเขียนมาสลังเฮเลยมันก็แล้วเป็นแบบหลายๆประโยคเนี้ยมันก็จะเหมึนเหมือนตามจะลายครับเพราะมันเป็นแบบคำเป็นคำเป็นคำเป็นคำมันไม่ได้เหมือนภาษาไทยที่แบบติดกันแล้วเป็นประโยคอย่างนี้
นี้เลย อืมอืมอืม
เราก็ต้องมานั่ง
อ่า
เราต้องขีดว่าแบบซาแล้วก็ติด
ขีด มาแบ่งว่าประโยคนี้มีคำเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งท่อืง
อ ม โหถือว่าเก่งนะเอาจริง
แล้วท่าเต้นล่ะแล้วท่าเต้นจำได้ไหมคะเพราะว่ามัน
ท่าเต้น
5 6 7 8นับได้เป็น108เลยค่ะ
ครับตอนแรกก็จำไม่ได้ครับแต่ว่าก็ต้องซ้อมบ่อยๆครับผม
ๆก็ฝากแฟนๆหน่อยดีกว่าให้ติดตามน้องกลัฟนะ
ถ้าเกิดอยากติดตามผลงานของผมนะครับก็สามารถติดตามได้ที่แอปพลิเคชัน3 Plus Premium นะครับผมก็จะมีผลงานอะไรต่างๆของผมกับทางช่อง 3 นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
นี่ แล้วก็ยังมี documentary ให้ติดตามด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็จะเป็นเบื้องหลังสารคดีในการทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ของผมครับก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
อืม โอเคอ่ะเดี๋ยวปล่อยน้องเขาไปซ้อมไหมล่ะ
อีก 50%
ใช่ครับ
สู้ๆนะคะเราสองคน
ได้ครับผม
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
พี่นั่งกินขนมเป็นกำลังใจให้อยู่ด้านนอกนะครับ
ครับผม กินเยอะๆครับพี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนคลับน้องกลัฟด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เผือกร้อนตอนบ่าย